ครับก่อนอื่นขอกราบสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านครับช่องเบลล์ลายไทยครับ พระโบราณของเก่าสะสมนะครับมาใน รอบเช้านะครับเป็นวันจันทร์นะครับวันนี้ครับ ด้านนี้คือช่องทางการติดต่อนะครับพี่062ครับ5456564ครับ แอดไลน์ที่เบอร์โทรนะครับ ธนาคารออมสินครับผม 02035926489 0ครับชื่อบัญชีสุชาติรุ่งอินทร์นะครับ FC ท่านใดไม่สะดวกแอดไลน์สามารถโทรหาผมได้เลยนะครับ ตามหมายเลขบัญชีนี้เลยครับ รายการแรกผมนำเสนอนะครับก็เป็น วันนี้มีพระเก่าเยอะมากมายครับพี่พระใหม่ก็มีบ้างเป็นบางรายการครับ รายการแรกผมนำเสนอเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงครับ นี่คือเหรียญพระบูชานะครับเหรียญหลวงพ่อแดงนี่ครับ หลวงพ่อแดง ปี48ครับ วัดหลวงสุวรรณารามครับพี่เหรียญนี้ขอที่200 บาทเป็น รายการที่1นะครับก็ซึ่งเป็นเหรียญเก่า ปี4กว่าก็เก่าแล้วนะพี่พูดถึงนะครับ48ผมถือว่าเก่าเหมือนกันนะพี่ เหรียญนี้เป็นรายการที่1ครับ ต่อไปเป็นรายการที่2ครับ รายการที่2เป็นสมเด็จละกัน นี่คือสมเด็จวัดบางขุนพรหมครับพี่เนื้อมีแป้งติดแบบนี้คือบางขุนพรหมนะครับ เป็นถามว่าเป็นของเก่าไหมผมดูจากสายตาผมนะ ผมว่าพระองค์นี้มีความแห้งแล้วก็ ความเป็นธรรมชาติและเป็นผิวหิ้งเดิมๆครับ นี่คือสมเด็จ วัดบางขุนพรหมมีมวลสารต่างๆ หลากหลายครับพี่ดูนะครับ รายการนี้ผมขอที่400 บาทครับพี่ใครชอบสามารถปิดได้เลยนะครับ เป็นพระเก่าๆคลาสสิกเดิมๆครับ สภาพเนี่ยบอกเลยว่า ใช้แน่นอนพี่ดูครับ ใช้มาแต่โบราณนะครับ เป็นรายการที่2ครับต่อไปเป็นรายการที่3นะครับ3มาเป็นพระร่วงหลังลังปืนครับพี่ดูครับ นี่ครับมาแล้วครับสนิมแดงครับพี่ หลังรางปืนนะครับองค์นี้ใครชอบผมขอที่300 บาทครับพี่ตามสภาพนะครับ ออกสนิมแดงนะพี่ดูนะครับ ครับ เป็นรายการที่3ต่อไปเป็นรายการที่4ครับพี่รายการที่4เป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นครับดูครับ รายการนี้ก็ค่อนข้างหายากนะครับก็เนื้อมันๆแบบนี้ ใครดูแล้วเข้าตาใครดูชอบรายการนี้ผมขอที่400 บาทนะพี่เป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้น น่าจะเป็นแม่หลวงปู่บุญหรือเปล่า แบบนี้นะครับเป็นพิมพ์ปั้นนะครับพี่ใครชอบก็ผมขอที่400 บาทครับพี่รายการนี้ถือว่าสวยมากนะครับ เป็นรายการที่4ครับต่อไปเป็น รายการที่5มาเป็นขุนแผนกุวัดใหญ่ชัยมงคลครับพี่องค์นี้เป็นเนื้อเขียวออกเขียวหลังสวนครับพี่ดูนะครับ เขียวแบบ แม่เขาเรียกว่าเขียว แบบไหนอะ เขียวแบบช้ำๆนะพี่แม่จะออกตองอ่อนก็ไม่ใช่พี่เราออกเหลืองๆนิดๆเรื่อยๆนะครับ แล้วเป็นฟอสซิลแล้วมีการแตกโบราณครับ นี่คือของเก่าพี่ดูครับแตกต้องแตกยันด้านหลังนะครับดูนะครับ ไม่ใช่แตกที่เดียวนะครับ ด้านหลังก็มีร่องรอยการแตกด้านข้างต้องมีครับเขาเรียกว่าคราบฟอสซิลครับ ใครชอบพี่รายการนี้ผมขอที่500 บาทครับพี่องค์นี้สวยมากครับเป็นพิมพ์แปลกๆด้วยนะพี่คมมากครับ รายการต่อไปครับเป็น พี่ดูครับนี่คือเหรียญ ในงานหล่อวัดอะไรเอ่ยวัดแจ้งดูนะครับเหรียญที่ระลึกในวัดแจ้งครับ2478ครับพี่ดูนะครับ นี่นะลึกๆครับพี่เหรียญนี้ขอที่400 บาทครับพี่ รายการต่อไปครับเป็นพี่ดูนะครับ นี่คือของดีของเก่าครับดูครับ พี่ดูครับ นี้คือนะครับ สมเด็จ วัดระฆังเป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มหรือเปล่าไม่ทะลุนะพี่ ต้องดูชัดเจนนะว่าทะลุหรือเปล่านะครับแบบนี้ถือว่าไม่ทะลุนะครับก็เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับพี่ใครชอบรายการนี้ผมขอที่500 บาทครับ เป็น รายการที่7ครับต่อไปเป็นรายการที่8นะครับพี่มาที่8เป็นสมเด็จแปลกๆช่วงนี้สมเด็จแปลกๆมาเรื่อยครับพี่ พี่ดูเนื้อก่อนนะครับ นี่คือเนื้อสมเด็จวัดระฆังดูนะครับเป็นพิมพ์วัดระฆังเลยก็ว่าได้ครับพี่ด้านหลังเนี่ยมีใบเสมาแบบนี้ครับพี่ นี่คือ ความเป็นธรรมชาติและเป็นความเก่าของโบราณโบราณที่จัดสร้างไว้ในยุคนั้นนะครับ รายการนี้ผมขอที่500 บาทครับพี่ด้านหลังเป็นเขาเรียกว่าใบเสมานะครับ ผมไปขุดของเก่าเนี่ยผมเคยเจอใบเสมานะแต่ว่าโบราณเขาบอกว่าห้ามมาเข้าบ้านนะ <laughs> ไม่ได้นะครับ ไม่กล้ามาพี่เจอนะครับตามวัดร้างมีใบเสมาขุดไปเจอใต้ดินเลยนะครับแม่ ขุดตามอุโบสถเก่าครับที่เป็นสวนพักพวกกันครับก็ แม่ ไม่ได้ขึ้นกรมศิลป์ไม่ได้อะไรครับไม่มีใครเข้ามาดูครับผมก็เข้าไปทำการขุดดูวัตถุโบราณนะพี่น้องก็ไปหาครับ เรียกว่าไปหาของเก่าแล้วกันครับชอบพระพี่ รายการนี้เป็นพระรอดลำพูนเก่าๆครับ400 บาทครับพี่องค์นี้ครับ เป็นรายการที่9ต่อไปเป็นรายการที่10ครับพี่10มาเป็นเหรียญดูง่ายครับนี่คือหลวงพ่อคล้ายสวนขันร9ครับ ดูนะครับด้านล่างมีเขียนคำว่าร9ผมไม่รู้ว่ารุ่นไหนนะแต่ว่าพระเนี่ยแท้ดูง่ายแน่นอนครับพี่ หลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันเหรียญนี้ขอที่400 บาทครับพี่ เนื่องจากเป็นพระเหรียญยอดนิยมด้วยครับ รายการต่อไปครับเป็น สมเด็จวัดเกตชัยโยนี่คือวัดเกตชัยโยจังหวัดอ่างทองนะครับเป็นของเก่าเนื้อแห้งๆแบบนี้ครับพี่ มาเหมือนเนื้อใหม่นะแต่ว่าไม่ใหม่นะพี่พระจริงๆเก่านะครับ วัดเกตเขาเป็นผิวอย่างนี้เองครับพี่ รายการนี้ผมขอที่500 บาทครับพี่ ใช้ได้เลยนะพี่พิมพ์เป๊ะครับพระนะครับ เป็นรายการที่11ครับต่อไป12ครับพี่12เป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับ น่าจะออกอีกวัดหนึ่งหรือเปล่าพี่ดูครับ เนื้อเนี่ยมวลสารเนี่ยยังไงก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าเป็นพระดูง่ายพระแท้ครับดูนะครับ ใครชอบนะครับรายการนี้ผมขอที่ พี่ดูธรรมชาติเดิมๆเลยครับ รายการนี้ขอที่300 บาทครับพี่ใครชอบปิดได้เลยนะ เป็นรายการที่12ครับต่อไป13ครับพี่13เป็นสมเด็จเนื้อเก่าๆพี่ดูครับ นี่คือสมเด็จเนื้อเก่าๆสภาพเก่าๆครับ สมัยโบราณนี่มีเพียบนะพี่พระแบบนี้ครับปัจจุบันเนี่ยหายากนะครับ สมเด็จเนื้อแบบนี้หายากด้วยครับรายการนี้ขอที่400 บาทครับพี่ รายการต่อไปครับเป็นพี่ดูนะครับนี่คือ25ศตวรรษนะครับ ต้องถามว่ารุ่นไหนก่อนนะออกปีไหนนะครับพระนี่ดูง่ายแน่นอนครับ รายการนี้ขอที่300 บาทครับพี่เป็น25พุทธศตวรรษนะครับ ก็ จัดจงคงอีอยู่ครบครับพี่ เกจิดังๆ108เลยครับ300 บาทเป็นรายการที่14ต่อไป15นะครับ15เป็นพระเปิมลำพูนครับ พระคงลำพูน รายการนี้ก็เนื้อมันมากครับพี่ แหมมีของดีแบบนี้ไม่เก็บได้ไงครับแหมต้องเก็บก่อนนะครับ รายการนี้ผมขอที่300 บาทแล้วกันพี่ เป็นรายการที่15ครับต่อไป16ครับพี่16เป็นเหรียญหลวงปู่คำบุครับมา หายากเหมือนกันนะพี่หลวงปู่คำบุนะครับ เหรียญนี้ผมขอที่300 บาทพี่เหรียญค่อนข้างดูง่ายนะครับ นี่นะครับ ก็ ตอนนี้ผมมามีที่บ้านผมน้ำท่วมเนาะพี่น้องแล้วก็มีรอยรถ เหยียบครับ รายการนี้ขอที่200 บาทคำบุเนาะ รถเหยียบ ปูนแตกเลยพี่ต้องทำการเทใหม่นะครับก็คนเทก็เป็นคนเก่าครับพี่เทรอบที่4แล้วครับ คือว่าแกเทบางๆนะครับก็เป็นรอบที่4ครับ นี่ครับก็ตอนนี้เทกำลังเทอยู่นะครับ ก็บอกเลยว่าผมเนี่ยเป็นคนทำอะไรรักเดียวใจเดียวครับพี่ถ้าคนไหนทำงานอะไรเนี่ยถ้าทำยังไม่เรียบร้อยผมจะให้ทำเวียนทำอยู่งั้นครับพี่ อันนี้เรื่องจริง <laughs> ดูนะครับรายการนี้เป็น ซุ้มกอครับพี่ดูนะครับ ซุ้มกอผมขอที่300 บาทพี่ อาจจะมีเสียงดังรบกวนสักนิดหนึ่งครับพี่ อันนี้ก็เก่านะพี่รายการนี้300 บาทครับใครชอบก็ปิดได้เลยครับพี่ รายการต่อไปครับเป็น นี่คือสมเด็จเนื้อเก่าๆสภาพเดิมๆครับพี่ผิวเดิมทุกอย่างครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์นี้ขอที่โอ้สวยมากนะพี่องค์นี้ขอ500 บาทครับสวยจริงๆครับพี่ ดูด้านหลังนี่พอเห็นปุ๊บแม่ชอบเลยครับ แบบนี้ไม่ชอบได้ไงพี่พระเก่าแบบนี้นะครับ เป็นรายการที่19ครับต่อไป20ครับพี่20เป็นเหรียญนะยังไม่ได้ปัดเลยนะพี่ ผิวยิ่งเดิมๆครับ พี่ดูครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเก่าด้วยนะ ใครชอบปิดได้เลยพี่ เป็นเหรียญเก่าๆของหลวงพ่ออะไรเอ่ย2481ครับพี่ดูนะครับเก่าๆครับเหรียญนี้เป็นเหรียญห่วงเชื่อมด้วยนะครับแล้วก็ ซึ่งเป็นพระเก่าแน่นอนพี่ดูนะครับ ขนาดรักนะไม่แน่ใจว่าหลวงพ่ออะไรนะใครชอบปิดได้เลยพี่400 บาทแล้วกัน เป็นรายการที่20ครับต่อไปเป็น21ครับพี่สมเด็จนี่มาเรื่อยๆครับ21เป็นบางขุนพรหมเนื้อจัดๆแบบนี้ครับใครชอบรายการนี้ผมขอที่500 บาทมีการลงรักลงชาติครับ เป็นของเก่าครับพี่เนื้อมาเป็นขนมตุ๊บตับครับ นี่นะแบบนี้เลยนะครับ500 บาทเป็นรายการที่21ต่อไปเป็น22ครับพี่22นี่เป็นพระปางซ่อนหาครับดูนะครับนี่คือปางซ่อนหาเนื้อออกสำริดครับ ออกทองเหลืองสำริดครับพี่เนาะของเก่าครับ แหม จะว่านาคก็ว่าได้นะพี่เนื้อแบบนี้ครับขอที่700 บาทครับพี่ เป็นรายการที่22ต่อไปเป็น23นะพี่เนาะ23เป็นเหรียญก่อน นี่คือเหรียญหลวงปู่เขียนธรรมคิโตครับเหรียญรุ่นแรกๆเลยนะพี่เหรียญนี้นะผมขอที่ หลังชินราชครับขอที่300 บาทครับพี่เหมือนบล็อกขยื่นนะครับ รายการต่อไปครับเป็น เหรียญ หลวงพ่อยิดวัดหนองจอกครับ ดูให้ดีครับ นี่คือหลวงพ่อยิดหนองจอกผมขอที่ เป็นพระใหม่ๆเนาะพี่เนาะขอที่200 บาทครับพี่หลวงพ่อยิดหนองจอกครับ เป็นรายการที่24ครับต่อไปเป็น25นะครับพี่25เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาวัดบางคลานครับ ใครชอบพิมพ์ขี้ตาเนื้อแบบนี้ลักษณะพระแบบนี้ครับก็ รายการนี้ขอที่500 บาทปิดได้เลยนะครับพี่ รายการที่25ด้วยครับต่อไปเป็น26ครับพี่26เป็นหล่อหลวงปู่ทวดครับเก่าๆเดิมๆสภาพผิวนี้ครับรายการนี้ผมขอที่ แหมมีตำหนิครบเลยนะพี่ รายการนี้ขอที่900บาทครับพี่ใครชอบก็ปิดได้เลยครับ พระแบบนี้ไม่เก่ายังไงจะเก่าพี่ดูนะครับดูให้ดีครับ เก่ามากๆครับพี่ เป็นรายการที่26ครับ900บาทต่อไปเป็น27นะครับ27เป็น ครูบาศรีวิชัยพี่ใครชอบครูบาศรีวิชัยเหรียญนี้ก็รายการนี้ขอที่400บาทครับพี่เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับดูครับ ของเก่าๆนะครับ200บาทพี่ เท่าไหร่นะ เอา400บาทเหรอ เอาเปลี่ยนเป็น200บาทไอ้หนู มันไม่ใช่รุ่นเก่าแล้วนี่น่าจะเป็นรุ่นใหม่นะ นี่น่าจะเป็นรุ่นใหม่กว่ารุ่นแรกนะครับ ราคาซอฟลงมาครับพี่200บาทนะ เป็น27ต่อไปเป็น28 28อยู่ในกรอบเดิมๆครับ รายการนี้ขอที่500บาทครับพี่เป็นสมเด็จอยู่ในกรอบจัดเดิมๆเนื้อเก่าๆครับ เนื้อพุนมากลายมากครับพี่แล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีร่องรอยการแตกลายงาต่างๆครับ500บาทเป็น28ต่อไปเป็น29ครับพี่29เป็นหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ดูนะครับ เป็นสมเด็จหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ผมขอที่700บาทครับพี่อันนี้ดูง่ายมากครับ พระนี่ไม่ต้องไปวัดไปเสี่ยงไปอะไรนะพี่เพราะว่าถ้าเราดูเราชอบเราปิดได้เลยครับ มีตะกรุด3ดอกครับ3กษัตริย์700บาทเป็นรายการที่เท่าไหร่ เท่าไหร่นะ29ต่อไปเป็น30ครับพี่30เป็นอันนี้เลยครับ แบงค์ร้อยพี่ดูนะแบงค์ผมมาไม่ซ้ำกันนะ FC เคยปิดผมรู้อยู่ว่าผมจะไม่นำแบงค์ซ้ำมานะครับ นี่ครับ958ครับเอ้ย956ว่ะ56หรือ58ดูให้ดีนะพี่ บางทีผมชอบลืมนะแบงค์ดูง่ายรับประกันแท้ทุกกรณีครับพี่ ครับทุกแบงค์เลยนะครับรายการนี้ผมขอที่300บาทพี่ รายการต่อไปก็ เป็นแบงค์10ครับพี่ แบงค์10 633นี่ก็300บาทเท่ากันครับพี่ดูนะครับหายากครับพี่ไม่ค่อยเจอแล้วนะปัจจุบันนี้นะครับ ก็บอกเลยว่าคลาสสิกเดิมๆจริงๆครับ แบงค์นี่ผมรับประกันแท้ทุกกรณีครับพี่ครับจบลงแล้วครับพี่14นาทีรวดเร็วมากครับ ก็ขอขอบคุณ PFC ทุกท่านเลยนะครับ พบกับผมใหม่เบลลายไทยครับในวันนี้นะพี่เป็นช่วงหัวค่ำเดี๋ยวผมจะไลฟ์อีกครับไลฟ์วันละ2รอบพี่ครับบอกเลยว่าพระผมเนี่ย เดี๋ยววันนี้ผมจะส่งพร้อมกันเลยหลายกล่องพอสมควรครับน่าจะตก20กว่ากล่องครับพี่เนื่องจาก หลายวันเนาะพี่เนาะ มีการเก็บไว้หลายวันด้วยครับก็จะส่งพร้อมกันวันนี้ครับพี่วันนี้หมดเวลาผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ